วันนี้เกิดเหตุการณ์ที่ ประหลาดมากเลย ขับรถTeslaวันแรกจอดรถเอาไว้หน้าบ้านเผอิญว่าเกิดเหตุการณ์ที่ ตำรวจมาเต็มไปหมดเลยนะมีชายคนหนึ่งขับรถตั้งใจชนคน จอดรถข้างถนน ซึ่งแคมเมรานี้เนี่ย นนถ่ายไว้ได้ ผมจอดรถไว้แล้วก็เลยเป็นหลักฐานชิ้นเอกว่าไอ้หมอนี่ตั้งใจฆ่าคน
เนี่ย
ไอ้นี่ติดคุกแน่นอน วันนี้รถคันนี้เนี่ยซื้อมาคุ้มค่ามากได้จับคนร้ายที่แบบนิสัยไม่ดีเลวร้ายมาก เข้าคุกแน่นอน งานนี้ตั้งใจฆ่าคน คนนั้นเป็นคนอเมริกันผัวเมียนะครับ ขับรถมาจอดตรงนี้ แล้วโดนคนนี้กระแทกเอานี่ไง ลักษณะนี้เลย เรื่องนี้มันต้องช่วยกันนะ ไม่งั้นไอ้หมอนี่จะไปก่อเหตุกับที่อื่นต่อ และอันตรายนะครับเรื่องนี้ตายได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าจะก่อเหตุอย่าไปอยู่ใกล้รถTeslaนะครับ มันถ่ายภาพ สี่ทิศทางนะนี่กล้องขวานะครับ มันมีทุกมุมนะครับ กล้อง เพราะฉะนั้นหนีไม่พ้นนะครับ มันเหมือน CCTV ที่จะ ถ่ายภาพเรา นี่พฤติกรรม อันนี้ก็งงๆยืนมองอยู่งงๆเอ๊ะอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น อันนี้มาเลยครับแล้วหักเข้านี่ไง ตั้งใจกระแทกขนาดนี้นี่ ก็ทำร้ายร่างกายถึงพยายามทำร้ายร่างกายหรือพยายามฆ่ากันเลยแหละครับเนี่ย เพราะภาพมันชัดเจนมันหนีภาพวิดีโอไปไม่ได้ โชคดีคนนี้ไม่เป็นไร ภาพนี้ภาพเดียวนะ คนนี้ติดคุกนะครับ คนขับรถเนี่ย แค่ขับรถมีอารมณ์แค่นั้นเองนะครับ เป็นเด็กครับ อายุประมาณ20กว่าเองอะ อันนี้ใครไม่รู้เดินข้างมันไปเสือกเขาแล้วทีนี้ พอดีเห็นเหตุการณ์พอดีครับไอ้คนนี้ เอาวิ่งตามรถตู้นะครับนั่นแหละ อยากรู้ว่ามันเป็นใครครับ พอเห็นหน้าเรารู้แล้วอ๋อบางอ้อ นี่ครับ คนขับรถนี่ไงเดินออกมาเนี่ยแล้วยังมาทำเป็นรถตัวเองขู่อีกนะมาเถียงนะครับเนี่ยคนเนี้ย คนใส่เสื้อดำเนี่ย ผิวดำเนี่ยมาถ่ายวิดีโอทำเป็นนะผมไม่ได้ถ่ายหรอกเพราะมันก็ตกใจเหมือนกันแหละที่ทำแบบนี้ ทำเป็นถ่ายวิดีโอไม่มีหรอก แต่ว่าTeslaนี่มีแน่นอนเพราะถ่ายตลอดเวลา ไอ้คนเนี่ย คนโดนชนเนี่ยมันก็ยังใจแข็งแล้วเจ็บนะไม่ใช่ทำตามเจ็บมากนะเนี่ย เขาก็ยังงงว่าเขาผิดหรือถูก คือคนโดนชนมันยังงงอยู่ นี่ผมเดินไปบอกมันนั่นเนี่ย บอกว่าเฮ้ยมันตั้งใจฆ่าอยู่จัดการ ผมเดี๋ยวผมเดินไปบอกมันนะเพราะมันไม่เห็นมันอยู่หน้า ผมอยู่ข้างหลังไอ้ห่าที่ขับรถตั้งใจอยู่แล้วโอเคเลยผมพยักหัวเลยเดี๋ยวกูเป็นพยานเอง <laughs> อันนี้เรียกแจ้งตำรวจผมบอกมันรีบแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลยนะมันยกหูแจ้งตำรวจเลย เพราะว่า จับทันที นี่ มันไม่รู้นะว่าเขาพยายามฆ่ามันนะ เพราะมุมมันไม่เห็นไง เนี่ย ผมก็ไม่ยอมนะครับงานนี้เป็นพลเมืองดีสุดฤทธิ์แล้วครับ อ้าว พอดีดร.ป๊อปเดินมาครับต้องอธิบายอีกโอ้โหจะไปอธิบายบอกตำรวจให้รู้เรื่องไง เพราะว่าภาษาดีหน่อยนะครับ เดี๋ยวตำรวจถามมากผมตอบไม่ถูก ตอนนี้ตอบว่ายังไง มา โอ้โห เดี๋ยวค่อยดูนะครับว่า เหตุการณ์เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมันจะจบลงภายในกี่นาที ไอ้นี่ยังโทรหาตำรวจตำรวจยังงงอยู่นี่ทุกวันนี้นี่ผมนั่งรออยู่เนี่ยรถพยาบาลยังไม่มาเลยชั่วโมงแล้วเนี่ย งงมากเลยนี่ผู้หญิงมืดนี่จะมาช่วยคนมืดนะครับผู้หญิงมืดคนนี้ก็จะมาช่วยคนขับรถผิวมืดรปภคนนี้ ก็เป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นคนผิวดำเหมือนกันก็มาช่วยคนผิวดำเหลือเชื่อไหมครับ คนผิวดำเขาช่วยกันนะครับ ส่วนคนอเมริกันนี่ยืนตาแตกเลยผมเป็นคนผิวเหลืองต้องไปช่วยนะครับคนอื่นเดินหนีหมดนะกลัวต้องเป็นพยาน เนี่ยไม่มีเหลือนะคนอื่นรีบหนีหมดเลยกลัวเป็นพยาน เรากลับต้องรีบวิ่งไปหาหลักฐานให้เขานะเพราะมองดูแล้วไม่ได้ ถ้าไม่งั้น ถ้าเราไม่มีหลักฐานชิ้นนี้หรือไม่มีพยานที่ สามารถยืนยันได้ ครับตำรวจเขาจับไม่ได้นะเคสเนี้ย ตำรวจเขาเห็นภาพนี้เขาบอกเลย under arrest พอเราเอาคลิปไปเขาดูเขาบอก under arrest
You are under arrest.
ทันที วันนี้เราไม่ได้กลับบ้านแล้วครับวันนี้นู่นนะครับนอนคุกแน่นอน นี่มันเจ็บมันไม่เจ็บนะเนี่ย ยังเดินอยู่ จะออกจากช่องตรงเนี้ยซึ่งมันแคบถนนนะฮะทีนี้เขาก็มีปากเสียงที่ไหนนี่ฮะภาพนี้เห็นไหมชัดเจนว่าเขาตั้งใจจะทำร้ายร่างกายของผู้ชายคนนี้ฮะและภาพนี้ซึ่งอยู่ในรถเทสลาของผมเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย มันก็บ่งบอกทันทีว่า คนเนี้ย ทำอะไรผิด ซึ่งจะเป็นหลักฐานสำคัญในการ ส่ง มอบ ไปที่ศาลนะครับ ก็คาดว่าศาลจะลงโทษยึดใบขับขี่ บวกกับ อาจจะต้องติดคุกประมาณสัก6 เดือนหรือ8 เดือนเพื่อเป็นการทำโทษแน่นอนที่ผมพอดีอยู่ในเหตุการณ์นะครับรถวันนี้ มาจอดวันแรกเลย นะครับแล้วก็จอดตรงเนี้ย มันก็รับวิดีโอทั้งหมดพอดีนี่คุณป๊อปต้องวิ่งไปเป็นพยานให้เขาด้วยเนื่องจาก คล่องตัวนะครับ ผู้ชายคนนั้นนะฮะที่นั่งอยู่กับตำรวจที่กำลังสืบสวนกันอยู่เนี่ยนะฮะ คนนี้คนอเมริกันนะคนนี้กำลังให้ปากคำ ซึ่งเป็นอะไรที่ มันมีประโยชน์มากเลยนะครับตรงนี้นะครับนี่อย่างนี้เลย ช่วยกันจับคนชั่วทางสังคม นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ สำหรับเจ้าที่ตำรวจที่นี่พอเขาเก็บ หลักฐานจาก ผู้ต้องสงสัยทั้งหมดก็มีพวกกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์โทรศัพท์ ดูค้นตัวทั้งตัวนะแล้วก็จะใส่ถุงเอาไว้ แล้วก็เก็บเอาไว้หลังจากที่เขา ฟรีแล้วจึงให้คืนนะครับในช่วงนี้จะค้นหมดอันนี้เป็นขั้นตอนการทำงานของจ่าที่นี่นะ ค้นไปเรื่อยๆค้นไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ จับใส่ห้องขังรถตู้เขานะครับ แต่ที่ผมเคยเห็นมาโดยปกติแบบนี้มันแล้วแต่สถานการณ์ถ้ารุนแรงเขาจะใส่ ควบคุมไม่ได้เขาจะใส่กุญแจมือก่อนนะครับแต่เผอิญว่าเด็กคนนี้อันนี้เพื่อนเขาแน่นอน คนนี้เป็นเพื่อนคนก่อเหตุ ไปแล้วครับนั่นเขาไม่ใส่กุญแจมือนะเคสนี้เขาพาไปขึ้น รถห้องขังเขานะครับซึ่งจอดอยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆกัน อันนี้คุ้มจริงๆรถคันนี้จับผู้ร้ายเข้าคุกหนึ่งคนละ ขอรายงานเพียงเท่านี้นะครับ